จะพาคุณผู้ชมฮะไปอร่อยกับเมนูครับเป็นอาหารของชาวตะวันออกกลางก็คือเคบับนะครับแต่ว่าเคบับที่นี่ราคาไม่แพงส่วนเครื่องเนี่ยก็แน่นๆ
เออ วันนี้มาแนวอินเตอร์ จริงหรือเปล่า
แบบจุกๆเลยเหมาะสำหรับน้องเอ๋ยโดยเฉพาะเลยอ่ะไปชมพร้อมกันเลยฮะ
อืม โอ้โห ค่ะ
นี่นะครับพาคุณผู้ชมมาไปที่ร้านเจ้าพ่อเคบับโดเนอร์เคบับครับตั้งอยู่ที่ตลาดไนท์สีคิ้วอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะครับก็มีลูกค้าครับแวะเวียนมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องจนบางวันต้องต่อคิว รับบัตรคิวด้วยนะ
เออ โอ้โห
นี่เพราะเป็นร้านดังในพื้นที่เพราะว่าติดใจในรสชาติความอร่อยนะครับซึ่งที่ร้านเนี่ยเน้นเมนูไก่แล้วก็มีเครื่องเคียงห่อไส้หลากหลายนะครับแถมยังสามารถเลือกระดับความเผ็ดได้อีกด้วย
ค่ะ อ่า โอ้โห
เผ็ดน้อยก็บอกไปเผ็ดปานกลางก็บอกชอบเผ็ดมากก็บอกไปเลยนะครับเราก็ไปสอบถามเจ้าของร้านครับชื่อว่าคุณสราวุธจ่าชัยครับบอกว่าเนี่ยขายเคบับเนี่ยมาแล้ว3
อ่าคนไทยชอบเผ็ดไง
ปีนะครับตัวเองก็คิดค้นสูตรลองผิดลองถูกมามากมายฮะ
ค่ะ
จนได้แป้งขออภัยฮะจนได้แป้งตอติย่านะครับเป็นแป้งตอติย่า
อ่า
homemade อร่อยถูกปากคนไทยนะครับถามว่าแป้งตอติย่าหรือว่าแป้งตอติยาก็คือเป็นแป้งแผ่นรูปวงกลมนะฮะ
อ่านี่ไง
ทำมาจากแป้งข้าวโพดหรือว่าแป้งสาลีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งแต่ละวันเนี่ยก็จะใช้ไก่นะฮะประมาณ15 กิโลกรัมนะฮะ
แสดงว่าขายดีไง
หมักทิ้งเอาไว้6 ชั่วโมงฮะให้เครื่องมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วยังมีเมนูให้เลือกอีกมากมายด้วยกันฮะไม่ว่าจะเป็นเคบับไก่เคบับไก่ชีสเคบับไก่ล้วนไม่ผักหรือว่าจะเป็น double cheese โอ้โหนี่ชอบไหม double cheese
อ่าโอ้โห ชอบ double cheese ค่ะ
โอ้โหนี่นะฮะ
เน้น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 
ซึ่งราคาขายนะครับก็เริ่มต้นที่39 บาทไปจนถึง59 บาท39 บาทก็อิ่มแล้วนะแต่ถ้า59
โอ้
บาทนี่คือน่าจะอิ่มถึงวันพรุ่งนี้เลย
อาจจะมีแบบชีสให้พิเศษอะไรอย่างงี้
นี่แหละฮะ นอกจากนี้ครับทางคุณสราวุธเนี่ยก็ยังรับจัดงานอีเวนต์ด้วยนะฮะแล้วก็ออก้ร้านนอกสถานที่ด้วยเผื่อน้องเอ๋ยสนใจไงมาแถวพัฒนาการหน่อยได้ไหมพี่
โอ ค่ะ เหมาเลยเหมาเลยอะไรอย่างงี้เออโอ้ย
มาเหมาหน่อยได้ไหมสัก10 ชิ้น 10 ชิ้นไม่มานะ10 ชิ้นไม่มานะ
ต้องเหมาหมดนะเออ
ต้องหลายชิ้นนะครับซึ่งคุณผู้ชมที่อยู่ใกล้เนี่ยก็สามารถแวะไปอุดหนุนได้นะครับร้านเจ้าพ่อเคบับครับโดเนอร์เคบับตลาดไนท์สีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาไปไม่ถูกไม่เป็นไรครับเช่นเคยฮะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้ครับที่เบอร์
ค่ะ
0804699463 นะฮะ
โอ้แล้วให้เยอะจริงๆนะคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยใครอยู่แถวนั้นเนี่ยลองแวะไปชิมนะแล้วบอกนะว่าอร่อยจริงหรือเปล่าค่ะ
ดูสิ ไอ้นี้ทั้งหน้าหมดไหมเนี่ย
เออเขาขายหมดไงเขาบอก
ไม่ใช่น้องเอ๋ยทานหมด
มาโอ้ยนะไม่หมดเยอะไปพี่แบงก์ก็
ครับ ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ